Ho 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 ho!
มารับบทแม่มดกับแบบทดสอบว่าคุณเป็นแม่มดสายไหนกัน โอ้มาลึกกึกเกยมาลึกกึกเกยวันนี้นะครับผมอยากชวนเพื่อนๆมาเล่นแบบทดสอบทายนิสัยสนุกๆกันว่าเรานะครับให้เลือกเป็นแม่มดนะครับเรามาดูกันนะครับว่าแม่มดนั้นมีอะไรบ้างอยู่ในตัว Green Witch เป็นแม่มดสายธรรมชาติแน่นอนว่าเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของธรรมชาติและพลังงานของธาตุดินได้ดีชอบการไปเที่ยวเขาเดินป่าและเป็นที่รู้จักพันไม้หลากหลายบางคนนะครับชอบปลูกต้นไม้ในบ้านค่อนข้างรักสันโดษชอบความสงบการพักผ่อนของแม่มดคือการนอนหลับการอยู่เงียบๆคนเดียวหรือสร้างบรรยากาศในบ้านคือการเปิดดนตรีโฟล์กหรือจุดเทียนหอมที่มีกลิ่นออกป่าๆอย่างเช่น Forest Wood บางคนหลงไหลในศาสตร์ของสมุนไพรชอบจิบชาสมุนไพรหอมๆ Sea Witch แม่มดแห่งท้องทะเลแน่นอนว่าส่วนใหญ่จะเป็นชาวธาตุน้ำเป็นคนที่กระตือรือร้นกับทุกสิ่งฉลาดและเป็นจอมวางแผนไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเที่ยวหรือการวางแผนชีวิตแน่นอนว่าการชาร์จพลังที่ดีคือการไปเที่ยวทะเลหรือการแช่ตัวลงในอ่างน้ำเพื่อล้างพลังงานลบๆออกจากตัวบางคนมีงานอดิเรกเป็นการสะสมคริสตัลและเปลือกหอยแปลกๆมักจะชอบสัตว์ทะเลมีการเข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์สัตว์ทะเลอยู่บ่อยๆน้ำหอมที่ใช้จะเป็นน้ำหอมกลิ่น ocean สดชื่นเหมือนยืนอยู่ริมทะเลมักจะพกขวดใส่น้ำไปทุกที่และกินน้ำเยอะกว่าคนคนอื่น Cosmic Witch แม่มดแห่งดวงดาวจะค่อนข้างเป็นคนเนิร์ดๆนิดนึงมักสนใจเกี่ยวกับดวงดาวบนท้องฟ้าทั้งตำแหน่งของดวงดาวอิทธิพลของดวงดาวต่างๆที่ส่งผลต่อนิสัยของคนรวมไปถึงการหลงไหลในเรื่องของโหราศาสตร์อาจดูเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นการดูดวงตำแหน่งของดาวอาจชาร์ตเกิดหรือว่าดูดวงจากไพ่ทาโร่เครื่องประดับที่มีก็มักจะเป็นเครื่องประดับเป็นรูปดาวดวงจันทร์และพระอาทิตย์นอกจากนี้ยังชอบกลางคืนมากกว่ากลางวันเพราะกลางคืนนั้นเงียบสงบช่วยจัดระเบียบความคิดของตัวเองได้ดี Kitchen Watch แม่มดประจำครัวเป็นแม่มดที่เป็นที่รักของคนทั่วไปเป็นคนที่ใจดีเอื้อเฟื้อชอบทำของอร่อยๆไปแบ่งปันคนอื่นทำให้กลายเป็นที่รักใคร่เป็นคนที่อยู่ติดบ้านรักความสะอาดชอบทำงานบ้านมากๆเรียกได้ว่าบ้านสวยสะอาดเอี่ยมตลอดเวลาชอบคิดค้นสูตรอาหารใหม่ๆมีเมนูสร้างสรรค์มาให้ลองชิมอยู่เสมอประโยคติดปากที่ชอบทักคนอื่นคือกินข้าวหรือยังกินอะไรกันดีเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์ Elemental Witch แม่มดพลังธาตุจะค่อนข้างสมดุลพลังงานธาตุดินน้ำลมไฟในตัวได้ดีเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานธาตุและพลังงานจักระสมดุลจักระทั้ง7ในตัวเป็นคนที่สามารถชาร์จพลังของตัวเองได้ด้วยการออกกำลังกายหรือการไปเที่ยวป่าเขาทะเลชอบเที่ยวสถานที่ที่มีความเป็นธรรมชาติสูงเป็นสาย eco-friendly ด้วยจะพกแก้วน้ำหรือว่าหลอดของตัวเองติดตัวตลอดเวลาเพื่อลดขยะบางคนรู้ดีเกี่ยวกับสมุนไพรหินคริสตัลพันไม้ต่างๆเป็นคนชอบสิ่งใหม่ๆรักการผจญภัยร้อนแรงและมีความน่าหลงไหลเวทมนต์ที่อยู่ในตัวคือเวทมนต์แห่งธาตุ Hedge Witch Hedge Witch เป็นแม่มดที่คล้ายๆกับแม่มดสายธรรมชาติ แต่แตกต่างตรงที่จะมี sense หรือจิตสัมผัส สามารถติดต่อกับโลกหลังความตายได้ อาจมีวิญญาณบรรพบุรุษคอยคุ้มครอง สามารถติดต่อสื่อสารกับวิญญาณ และมี skill สื่อสารกับคนรอบข้างได้ดี และมักคอยไกล่เกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นให้แก่คนอื่นๆด้วย เนื่องจากสามารถติดต่อกับโลกหลังความตายได้ บางครั้งอาจจะฝันหรือว่ามีรางบอกเหตุสามารถทำนายเหตุการณ์ในอนาคตได้ Grey Witch ปิดท้ายกับแม่มดสายเทา แม่มดสายนี้เป็นคนที่มีทั้งด้านมืดและด้านสว่างอยู่ในตัว ไม่ดีสุดขั้วและก็ไม่ชั่วสุดขีด มักจะชอบศึกษาหาความรู้หลงใหลในไสยศาสตร์ด้านมืดและด้านขาวไสยศาสตร์ด้านมืดก็จะเป็นพวกการสาปแช่งเล่นของ ด้านขาวก็จะเป็นการป้องกันการเยียวยารักษาผู้อื่น มักเป็นคนที่สมดุลพลังงานเป็น และค่อนข้างรักความยุติธรรม ใครที่มาหาเรื่องจะต้องโดนเอาคืน เวทมนต์ที่มีแต่ตัวก็คือการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณได้ และมักจะดูดวงได้หลายศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นไพ่ทาโร่แบบดูลำ การดูควันไฟ ดูดวงจากถ้วยชาเอาละครับคำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่าวันนี้นะครับเรามีแม่มดทั้งหมดกี่สายนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม